โทรศัพท์ดัง ฮัลโหล สวัสดีครับ บริษัทขันแตกยินดีต้อนรับครับ แค่ชื่อบริษัทก็หาเลยทุกคน
ครับ ผมเองเป็นผู้บริหารนะครับ
บ้าแล้วคะไม่ใช่เวลามาถามบ้านเลขที่ไหมคะจะไม่ได้ ตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับ รอบที่10เดี๋ยวนะ ขอถามก่อนว่าปกติถูกหวยไหมครับ บ่าย 2เพิ่งได้กินข้าว ขันติ จ้าดาดาดา ตื่นเต้นจังเลย วันนี้ติมาฝึกงานครับทุกคน เป็นแบบการฝึกงานครั้งแรกครับ ตื่นเต้นมากเลย วันนี้เนี่ยติก็มาเป็นฝ่ายแบบว่าประชาสัมพันธ์นะครับทุกคน วันนี้ติมาฝึกงานที่บริษัทขันแตก บริษัทขันแตก ทำไมชื่อเหมือนคุ้นๆเหมือนชื่อน้องชายฉันหรือน้องชายฉันมาเปิดบริษัทคงไม่ใช่นะครับทุกคน ตื่นเต้นจังเลยทุกคน มีอะไรช่วยไหมครับ อ๋อ ไม่มีนะครับ ไม่มีนาฬิกา ทุกคนนี่ก็ครึ่งวันแล้วว่า ไม่มีอะไรทำเลยครับ แปลกมากเลย อ๋อตายแล้ว อ้าวสายหลุด สายหลุด เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกคนทำไงดี เอาจะรับยังไงดีอะตายแล้ว ตายแล้ว งั้นก่อนอื่นขอกินสายมันก่อนเลยนะ มันจะได้แบบดังต่อได้ เดี๋ยวหยุดเสียงมันก่อน กดอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะนี่ คนสายโทรศัพท์ รีบรับสายแล้วทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บริษัทขันแตกยินดีต้อนรับครับ อ๋อ อุ้ยท่านหัวหน้าเหรอครับ สวัสดีครับ หัวหน้าครับ
ครับ ผมเองเป็นผู้บริหารนะครับ ครับ ผมต้องการทราบชื่อคุณนะครับ
ครับก็ผมเป็นเด็กฝึกงานใหม่ครับ
ว่าคุณชื่ออะไร
ชื่อ jutharuj ครับ ชื่อเล่นชื่อขันติอะครับ ท่านเป็นผู้จัดการบริษัทขันแตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมก็บริษัทขันแตกไงครับทำไมครับชื่อมันตลกตรงไหน
ไม่ตลกนะครับเพราะว่าคือหมายถึงว่ามันชื่อดีมากเลยครับ แบบดังเป็นพลุแตกแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคท่านมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับท่าน
วันนี้ผมจะฝากคุณไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ผมหน่อยครับ
ฮะ
ผมจะดูว่าคุณเนี่ยใช้งานได้เปล่าหรือว่าคุณใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ได้สิครับท่านโอ้โหแค่นี้แบบเรื่องเบเบครับ ฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ เดี๋ยวหาสมุดจดก่อนนะครับ ท่านต้องการฝากซื้ออะไรนะครับ ท่าน
คุณไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ต้องการฝากซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับอุ้ยตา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 ยสมุดจดก็เต็ม สักครู่นะครับท่าน สักครู่นะครับถือสายรอสักครู่นะโอ้ ทุกคนครับ เนี่ยเปิดมาแรกอะทำไมดูรู้สึกว่าหัวหน้างานที่นี่ดุมากเลย กลัวเลยครับ ไม่รู้ว่าทำไมพี่ๆคนอื่นอะที่ไปยุดแบบ <laughs> พี่ประยุทธะแล้วไปปวิทยายะเนี่ยทำไมเขาอยู่กันได้อะทำไมบริษัทนี้มันดูน่ากลัวแต่ทุกคนที่ติดเตรียมมาเองนะครับทุกคนบอกเฮ้ยคุณนะ ฮัลโหลมาแล้วครับท่าน
ทำไมช้าจังเลยมัวทำอะไรอยู่ถ้าชักช้าแบบนี้เป็นผมไม่รับเข้าทำงานนะ
ขอโทษครับท่านคือพอดีว่าผมติมาใหม่อะครับมันก็เลยยังเก๊ๆกังๆอยู่อะครับท่านสักครู่นะครับท่าน ท่านจะเอาอะไรนะครับท่านจะเอาอะไรนะครับโอเคครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยวหมู
สับได้ครับท่านใส่ไข่ดาว ท่านครับโทษทีนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับใส่ไข่ดาวอันนี้ท่านทานก๋วยเตี๋ยวหรือทานผัดกะเพราครับ
ผมก็ทานทั้งผัดกะเพราทั้งก๋วยเตี๋ยวคุณก็สั่งมาสิก๋วยเตี๋ยวหมูสับแล้วคุณก็สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวไงคุณนี่โง่จริงๆ
โอ้ ครับท่านโอเคก็คือสองอย่างนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ทุกคนคนบ้าเร็วกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินผัดกะเพราคู่กัน ฮัลโหลครับไม่มีปัญหาครับได้เลยครับสบายชิวๆครับก๋วยเตี๋ยวหมูสับ1นะครับไข่ดาว1นะครับโอเคง่าย ท่านครับเมนูต่อไปเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอดีมันมี ของโทรศัพท์หลักอะครับโทรมาเดี๋ยวผมติดต่อท่านกลับไปนะครับท่านขอบคุณมากนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับฮะ อะไรนะครับงูเข้าบ้าน เดี๋ยว ต้องคุณต้องใจเย็นๆก่อนนะครับอันนี้บริษัทอะไรวะเนี่ยขันแตก ครับโทรหาบริษัทไหนแน่นะครับบริษัทขันแตกงูเข้าบ้านอันนี้มาแจ้งอ๋อใช่ครับผมไม่ค่อยรู้ครับพอดีว่าผมเป็นคนฝึกงานนะครับครับ
โอ๊ยฉันก็โทรมาหาบริษัทขันแตกตลอดเลยค่ะเวลาตัวเงินตัวทองหรือว่าจะเป็นตัวตะกรวดเหมือนกันก็มันเข้าบ้านดิฉันบ่อยมากค่ะล่าสุดนะคะงูเห่าตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเข้าบ้านดิฉันนะคะฉันตกใจมากค่ะฉันควรจะทำยังไงดีคะช่วยหาวิธีการแก้ปัญหาหน่อยค่ะ
แก้ปัญหา ครับ ครับผมจะช่วยแก้ปัญหา โอเคทีนี้ คุณลูก คุณกดวางสายไป ผมเห็นโทร ครับเดี๋ยวผมช่วยแก้ปัญหามันไม่ยากเลยนะครับอันนี้งูเข้าบ้านอันนี้ไม่แน่ใจว่าบ้านคุณลูกค้าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะครับ
คุณจะบ้าเหรอคะไม่ใช่เวลามาถามบ้านเลขที่ไหมคะจะไม่ได้สั่งของค่ะแต่ตอนนี้งูมันเข้าบ้านฉันควรจะทำยังไงดีคะเนี่ยมันกำลังเลยไอ้มันกำลังจะขึ้นบนโซฟาฉันแล้วค่ะ
โดนว่าอีกแล้วเรา ฮะ ขึ้นมาโซฟาแล้วเหรอครับถ้าอย่างนั้นนะครับแนะนำนะครับให้คุณลูกค้านะครับเตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำเยอะๆนะครับฉีดไล่งูนะครับแถวนั้นแถวมือคุณลูกค้ามีอะไรครับ
เอามือดิฉันแล้วค่ะตอนนี้มีโทรศัพท์อย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อน้ำไม่มีอ๋อมีโทรศัพท์
ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะช่วยฉันด้วยนะคะฉันอยู่บนโซฟาแล้วมันก็อยู่ใต้โซฟาที่ฉันลงไปไม่ได้ที่ฉันอยู่คนเดียวค่ะ
นั่งอยู่คนเดียวเอางี้นะครับถ้าเป็นผมนะครับผมคิดว่าเอาเป็นผมมีอะไรในมือผมปาใส่มันให้หมดเลยครับคุณลูกค้าอ้าว ฮัลโหลโอ้ ทุกคนวางสายไปแล้วว่าสงสัยมีสองอย่างครับงูฉกตายอีกอย่างหนึ่งคือคงปาโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วครับเพราะว่าตีบอกให้มีอะไรปาเข้าไปข้างในเลยอ้าว สิเบอร์โทรมาแล้วครับสงสัยจะเป็นเบอร์หัวหน้าเนี่ยเลย ฮัลโหลสวัสดีครับหัวหน้า มีตัวเองโทรมาอะไรเบอร์บริษัทเนี่ยอ๋อใช่วันนี้น่าจะกลับประมาณ 4:30ตัวเองมันมาวันแรกน่าเขาน่าจะปล่อยไวอะตัวเองครับครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไวๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับได้ครับขอบคุณนะครับ โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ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 งูล่าสุดเข้ารูแล้วเหรอครับรูไหนอ๋อตกใจนะครับโอเคครับรูตรงข้างบ้านนะครับโอเคมันเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วครับคุณลูกค้าครับดีใจด้วยนะครับโอเคอันนี้โทรกลับมาเนาะก็ครับเคลียร์นะครับเคลียร์นะครับขอบคุณนะครับครับ โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลตัวเองครับอ้าวฮัลโหลครับอ๋อครับท่านครับขอโทษครับที่ล่าช้าครับเดี๋ยวขอโทษครับพอดีเมื่อกี้จด2อย่างแล้วนะครับท่านครับท่านจะให้หมูแล้วก็มีกะเพรางูเห่าโอ๊ยไม่ใช่ครับขอโทษที่พอดีผมเจอหลายเรื่องครับท่านเมื่อกี้มีกะเพราหมูไก่ไข่ดาวนะครับเดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวเอาเป็นเกี๊ยวกุ้งหรือเกี๊ยวฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะครับท่านพอดีมันมีสายด่วนเข้ามาอีกแล้วครับท่านครับแค่นี้นะครับ ฮัลโหลครับครับครับพอดีอ๋อฝ่ายบัญชีเหรอครับพี่ฝ่ายบัญชีครับครับมีอะไรให้ช่วยเหลือเหรอครับครับอ๋อพอดีอ๋อตอนนี้ให้ผมช่วยคิดเงินครับพี่แจ้งยอดมาได้เลยนะครับ562 764 9888บวกพี่เครื่องคิดเลขที่นี่มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าพี่เครื่องมันกดยากมากเลยอะครับติไม่แน่ใจใช่ใช่ใช่ครับเลยนะครับโอเคอันนี้พี่บอกว่าให้ติให้อ๋อให้ผมเลยนะครับได้ครับเดี๋ยวอันนี้ได้ขอบคุณมากนะครับอันนี้ให้ผมเลยเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยดีใจจังที่นี่ดีจังเลยเครื่องอะไรใช้ไม่ได้ให้เราหมดเลย <laughs> นี่น่าจะพังทั้งหมดเลยเนาะ ปิดสายไปยังวะนะ
อันนั้นน่ะผมจะเปลี่ยนเป็นร้านสเต็กคุณสั่งสเต็กให้ผมเลยนะ
โอเคครับท่านงั้นอันเก่าผมฉีกทิ้งเลยนะครับก็คือ มันเที่ยงแล้วว่าผมไม่ได้ไปพักกินข้าวเหรอครับท่าน
ไม่ต้องพักเธอต้องทำงานให้เสร็จก่อนคุยกับลูกค้าให้จบแล้วค่อยไปพักกินข้าว
โอเคครับ ท่านผมไม่พักก็ได้ครับผมทำงานต่อก็ได้ครับท่าน เราไม่มีของกินอยู่แล้วนะครับนอกจากปากกาดินสอยางลบอะครับท่านอะไรนะครับท่านอ๋อ เป็นร้านเล็ก ที่ผมรู้จักนะครับแถวนี้แนะนำ สเต็กลุงเล็กครับ ใช่ครับเป็นสเต็กที่ราคาแพงเราได้น้อยครับอันนี้แนะนำเลยวิท่าน มีโทรศัพท์โทรมาอีกแล้วครับครับ ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านอันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่นะครับ รอบที่10เดี๋ยวนะขอถามก่อนว่าปกติถูกหวยไหมครับ ถูกทุกงวดติดกันโอ้โหโชคดีเอาจริงๆไม่ต้องตกใจเลยนะครับคุณลูกค้าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ให้กับความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคุณลูกค้าได้ดี ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวเจอตัวทองที่เข้ามาตอนนี้มันใช้ขาไหนก้าวเข้ามาในบ้านก่อนครับ
มัน
ซ้ายขวานะครับ
ก็คงเป็นขาหน้าขาคู่ซ้ายขวานี่แหละค่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย 1ครับขวา2 1 2ครับข้างหลัง3 4 1 2 3 4เล่นไปเลยนะครับงวดนี้ครับแล้วตอนนี้มันเข้ามาแล้วมันยังไงล่ะครับฮะ มันจะมากินปลาคุณลูกค้าเหรอครับคุณลูกค้าเลี้ยงปลาอะไรไว้ครับปลาทองไม่ได้นะครับถ้าตัวเงินตัวทองกินปลาทองแล้วทองมันจะเหลือไหมล่ะครับถ้างั้นคุณลูกค้าผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวนะครับมันมีสายเข้ามาคุณลูกค้าถือสายรอแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปตีอย่าเพิ่งไปทุบตัวเงินตัวทองนะครับมันเป็นสัตว์สงวนนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเดี๋ยวผมช่วยแก้ปัญหาไม่ยากเลย ฮัลโหลครับท่านหัวหน้าอ๋อใช่ใช่ครับขอโทษทีครับพอดีเมื่อกี้เขามีเรื่องใหญ่อะครับใช่ใช่ลูกค้าใช่ครับลูกค้าต้องเป็นพระเจ้าเราต้องให้ลูกค้าก่อนเมื่อกี้ผมเจอสเต็กเนื้อนะครับสเต็กเนื้อให้ผมแนะนำแล้วครับผมก็คิดว่าสเต็กเนื้อตัวเงินตัวทอง <laughs> ไม่ใช่ผมขอโทษครับผมพอดีว่าผมกำลังวุ่นวายกับ ขอโทษครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่ผมไม่ได้หลอกว่านะครับงั้นเป็นสเต็กเนื้อหมูเนาะเนื้อหมูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมครับ ฮัลโหลครับครับตัวเงินตัวทองครับ ตัวเองเขาไม่ได้ว่าตัวเองแล้วตัวเองเอาเบอร์อีกเบอร์หนึ่งมาโทรทำไมเนี่ย อ๋ออีกเบอร์หนึ่งมันติดสายก็เขาคุยกับหัวหน้าเครื่องหนึ่งแล้วเขาก็คุยกับหัวงานหลักให้ลูกค้าเครื่องหนึ่งเองตัวเองใจเย็นๆนะกลับแน่ๆฉันกลับแน่ๆถ้าไม่กลับเนี่ยไปตามตำรวจได้เลยคงฉันหายตัวแล้วล่ะเย็นเนี้ยแล้วเจอกันตอน 11:50 นะตัวเองโอเคแค่นี้ก่อนนะตัวเอง หูแฟนนี่ก็อะไรจังเลยนะทุกคนนี่ขนาดไม่มีจริงๆนะเนี่ยขนาดมโนนี่ยังวุ่นวายขนาดนี้โอ้โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลครับครับหัวหน้าครับครับครับใช่ครับใช่ครับครับสเต็กเอาอะไรนะครับเอาสปาเกตตี้ด้วยนะครับสปาเกตตี้อุ้ยหัวหน้าครับมันโทรมาอีกแล้วครับ หัวหน้าไม่ว่าอะไรนะครับหัวหน้าใจดีใช่ไหมครับขอบคุณครับเพราะว่าต้องลูกค้าเนาะพระเจ้าเนาะฮัลโหลครับคุณลูกค้าอ๋อใช่ครับใช่ครับตัวเงินตัวทองเข้าครับ อะไรนะ นี่มันกินปลาทองไปครึ่งตัวแล้วเหรอครับผ่าท้องตัวเงินตัวทองเลยนะครับถ้างั้นน่ะ ฮัลโหลครับครับ อะไรนะหัวหน้าครับเอาสเต็กอะไรนะครับอ๋อสปาเกตตี้เนาะเอาสปาเกตตี้ตัวเงินตัวทองไหมโอ้ยสปาเกตตี้ไก่ไหมครับครับสปาเกตตี้ไก่นี่มีเกล็ดไหมครับครับโอเคสปาเกตตี้ไก่นะครับครับหัวหน้าเอาอะไรอีกไหมครับครับ อ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่กินแล้วอ่ะอ๋อหัวหน้าจะไปกินกับคนอื่นอ๋อไม่สั่งแล้วเอาไปกินข้างนอกนะครับหัวหน้าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะครับ เอามาอีกเบอร์หนึ่งแล้ว ฮัลโหลครับฮัลโหลครับครับครับตัวเงินตัวอ๋อไม่ใช่นะครับอะไรเนี่ยแฟนผมเหรออ๋อไม่ใช่เอาพี่บัญชีครับพี่บัญชีครับครับเครื่องคิดเลขที่ให้มาเหรอครับทำไมครับมันยังไงครับอืม อ๋อเดี๋ยวจะให้ใช้ต่อ เดี๋ยวจะให้ใช้ต่อนะครับ ขอ คือผม อ๋อไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับพอดีว่าผมหิวอะพี่ ครับผมก็เลยกินมันไปหน่อยหนึ่งอะครับไม่เยอะครับ ผมเป็นคนครับผมแต่ผมแค่ชอบกินของแปลกๆอะครับเครื่องคิดเลขจริงๆมันก็กินไม่ได้หรอกครับพี่ อืม ใครอะครับอ๋อหัวหน้ายังไงนะครับฮะรถน้ำมันหมดไปไม่ได้ก็เลยจะฝากสั่งใหม่ ครับครับไม่ว่าอะไรครับหัวหน้าสั่งมาได้เลยเพราะว่าผมเป็นเด็กฝึกงานเนาะโอเคครับอะไรนะครับหัวหน้าใจกลางนะครับได้ครับโอเค ที่จดอันนี้ไม่เอานะครับได้ครับง่ายมากครับ ยังไงนะครับ อ๋อ เปลี่ยนเป็นพิซซ่า ร้านข้างๆเลยครับผมแนะนำอร่อยอ้าวใครโทรมาอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับหัวหน้าก่อนสั่งพิซซ่าหัวหน้าคิดหน้าเลยครับเอาหน้าอะไรดี
ครับอ๋อเอ้าตัวเงินตัวทองยังไม่ออกไปจากบ้านล่าสุดมันขึ้นหน้าไปแล้วเหรอครับโอ้ตายแล้วตาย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 มันขึ้นหน้าแล้วคุณลูกค้าโทรมาหาผมได้ไงครับเนี่ยคุณลูกค้าหลับตาอยู่คุณลูกค้าตัวเงินตัวทองขึ้นหน้าทำไมคุณลูกค้าไม่กรีดไม่วิ่งครับกรีดอยู่เหรอครับมันน่ากลัวมากเอาอย่างนี้นะครับในเมื่อมันจะกินหน้าคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวครับตัวเงินตัวทองไม่สามารถกินคนผมนะครับ ผมจะแกล้งตายครับใช่ครับผมต้องแกล้งตายแกล้งตายประมาณ10 นาทีตัวเงินตัวทองจะเดินผ่านหน้าคุณลูกค้าไปครับครับครับผมขอบคุณครับครับครับวิธีนี้เนาะโอเคได้ลองนะถ้ายังไงโทรกลับมานะครับแล้วทุกคนมันดังมาตลอดเลยที่ไม่รู้ว่าที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโอ้โหหิวก็หิวยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่มันบ่ายกว่าแล้วอะ นี่ตารางงานนะฮัลโหลครับหัวหน้าครับออมด้านหน้าเลยนะครับครับหน้าเลยนะครับหน้าตัวเงินตัวทองขึ้นหน้าไม่ใช่นะครับล้อเล่นครับสำคัญอย่างเดียวนะครับขอบคุณครับพี่บัญชีโทรมาอีกแล้ว <laughs> มันจะปวดหัวอะไรขนาดนั้น เอ้า ยังดังขึ้นมาได้ไงเนี่ยเฟรนช์ฟรายทอดด้วยครับเฟรนช์ฟรายด้วยเนาะโอเคไม่ยากเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ พนอเจอโทรศัพท์ที่นี่กินแล้วยังจำเสียงอยู่อีกครับทุกคนปวดหัวมาก
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
<laughs> เสร็จงานสักทีพี่บัญชีไม่โทรแล้วหัวหน้ากำลังจะได้พิซซ่าเอ้าละล่ะล่ะแล้ววันนี้เรายังไม่ได้ไปกินข้าวที่ไหนเลยอะทุกคนเอาไงดีเดี๋ยวโทรให้แฟนมารับแล้วกันเนาะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลมีใครได้ยินไหมอ๋อโทษทีไม่มีแฟน <laughs> มันเราบอกเลิกกันไปแล้วไงหิวอ่ะอยากกินอะไรอ่ะกินนี่ทุกคนยังลบกินได้ของจริงกินไม่ได้นะครับ นี่อะไรอ่ะโทรศัพท์ เหมือนมากทุกคนดูดิกดได้ด้วยเนาะ ประเด็นคือหนาวมากทุกคน อุ๊ยเลขหนึ่งแก้วมาแล้ว สองนี่ ทุกคนอิ่มมากเลยอะหนึ่งเครื่องโอ้โหเครื่องคิดเลขอิ่มมากทุกคนอุ้ยโทรศัพท์โทรมา ฮัลโหลครับ ครับพี่บัญชี ครับอะไรนะครับ เครื่องแดงให้เก็บให้ดีเพราะอะไรอะครับเป็นของหัวหน้า เปล่าครับพี่บัญชีไม่มีอะไรครับทุกอย่างปกติดีครับเพราะว่าเป็นโทรศัพท์เขาถูกกินแบบนี้เขาต้องเป็นไล่เชงที่แน่เลยคลิปนี้ดีลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบริษัทขันแตกน่ากลัวมากไปแล้วนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอยากให้ติดกินอะไรแปลกๆอีกคอมเมนต์กันมาได้เยอะๆเลยเด้อคิดว่าคลิปนี้เนี่ยใครดูจบเนี่ยเพราะว่าสนุกใช่ไหมล่ะบ๊ายบายครับขอบคุณครับ love you.